สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ห้องสมุดส่วนตัวของผมเช่นเดิมนะครับ และก็ถ้าถ่ายเห็นหน้าแบบนี้ก็แสดงว่ารีวิวหนังตามเดิมนะครับ ก็เช่นเดิมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังที่ผมได้มีโอกาสดูมา2-3 วันก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงผ่านมาฝนตกผมเลยไม่มีเวลาถ่ายนะครับ เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็เสียงมันจะแทรกดังเข้ามาในมือถือครับ ก็เลย ต้องรอฝนหยุดก่อนนะครับช่วงนี้เลยตอนนี้มีเวลาว่างเพราะว่าฝนไม่มานะครับ ก็โอเคเข้าเรื่องซึ่งเรื่องผมจะมารีวิวนี้คือเรื่อง Borderlands เนี่ยแหละครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างจะสนใจนะว่าจะดูดีไหมนะครับผลเพราะว่าด้วยคะแนนต่างและรีวิวจากที่อื่นที่ผม ได้เห็นคร่าวๆก่อนไปดูเนี่ยก็น่าจะแอบกังวลนิดนึงครับกับเรื่องนี้นะว่ามันจะโอเคไหมนะครับ หรือ แบบมันแย่ขนาดเลยจริงหรือเปล่านะครับ บางที่ก็ให้แบบ1 3 4อย่างนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นเกมเมอร์เดี๋ยวคนรู้ว่าผมว่าจะเป็นเกมเมอร์เรียกว่า <laughs> เต็มตัวเลยแหละครับ ก็ มันอดใจไม่ไหวจริงที่เวลาเห็นหนังจากเกมที่เราเคยเล่นบ้างนะครับถ้าเป็นหนังจากเกมผมไม่ค่อยได้เล่นผมว่าจะอาจจะเฉยๆไงแต่ Borderlands เนี่ยมันเป็นหนึ่งเกมที่ผมก็ เคยเล่นแล้วก็ ชอบระดับหนึ่งไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนเดียนตายก็จริงแต่ว่ามันชอบอะแล้วมันก็เป็นเกมแนวผมด้วยก็เลยรู้สึกแล้วก็อยากดูก็เลยแบบโอเคใจว่า จะไปดูละไปดูดีกว่านะครับที่จริงตอนแรกผมก็ลังเลระหว่างเอเลี่ยนกับ Borderlands แหละแต่ ว่าที่ว่าผมมีงบจำกัดก็เลยต้องเลือกสักเรื่องหนึ่งครับ ก็เลยได้ Borderlands แทนฮะส่วนเอเลี่ยนเดี๋ยวอาจจะรอ ดูก่อนนะถ้ามีตังค์เหลือจะไปดูเอเลี่ยนเหมือนกันนะแต่ว่าต้องเลือกอย่างหนึ่งครับโอเคเขาเลือกนะ ซึ่งก็ Borderlands เนี่ยก็อย่างที่ถ้าใครเคยเล่นเกมก็จะรู้นะครับ ว่ามันเป็นเรื่องราวของ ภาคนี้เขาจริงมันค่อนข้างจะแตกต่างจากที่ผมเคยเล่นนะ ซึ่งเป็นว่าเรื่องนี้จะ based on จากภาค3ครับ คือ Borderlands เนี่ยเป็นเรื่องราวของดาวเพนโดล่าครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยรู้นะครับ ดาวเพนโดล่าเนี่ยเป็นดาวที่มีสัตว์ร้ายคนเถื่อนต่างๆมากมายนะครับ แต่ก็มีบรรดา hunter เนี่ยมาที่ดาวนี้เพื่อเหตุผลบางประการนะครับ อย่างเช่นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแจ็คแอตลาสนะครับ ที่เป็นตัวเอกภาคแรกก็มาที่นี่เพื่อจะตั้งต้นให้ตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่และกลายเป็นบอสในภาคต่อไปเงี้ยครับ ภาค2ก็คือแก๊งมาเอาคืนแอตลาสนะครับ แต่ภาค3เนื่องจากว่าขออภัยจริงผมยังไม่เคยเล่นภาค3ก็เลย จะไม่เป๊ะนะครับเรื่องข้อมูลภาค3แต่ดูจากตัวหนังที่ setting โลก setting ตัวละครต่างๆเนี่ย มันดูเป็นภาค3ดี ผมเลยคิดว่า ตัว based on ของ Borderlands ภาค นี้เนี่ยน่าจะ based on จากภาค3นี่แหละครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องชมเรื่องนี้คือการ casting ตัวละครที่ว่าที่จะเหมือนต้นฉบับพอสมควรเลยนะครับ ถ้าไม่ติดตัวลิลลี่ที่เขาจะไป เพิ่มอายุให้นางอย่างเงี้ยครับ คือเข้าใจได้อยู่ว่าเอาดาราใหญ่มาเนี่ย มันน่าจะเรียกแขกได้ดีครับ แต่มันก็แอบอดติไม่ได้ตรงที่ว่าทำไมต้องไป buff อายุด้วยนะฮะ คือทั้งที่ถ้ามันทำให้ตัวละครบางตัว หรือชอบตัวหลักๆตรงปกมากกว่านี้ผมก็ดีนะ เพราะต้องยอมว่า costume ตัวละครต่างที่หลายตัวครับทั้งตัวประกอบฉาก monster แล้วก็ตัวละครอื่นสมทบอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบดูมาจากเกมเลยอะผมเวลาตอนนั้นตอนผมไม่น่าดูอะผมนั่งเพ่งก่อนนะเรื่อง character ต่างๆเนี่ยรู้สึกเอ้ยเจ๋งแฮะเรื่องนี้มัน costume หรือว่าเคารพต้นฉบับมากครับเรื่องตัวละครติดที่ตัวนางเอกของเรื่องที่ buff อายุเยอะไปหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวดูครับเนี่ยนี่คือลิลลี่โตใช่เกมครับอันนี้เวอร์ชันหนังก็รู้สึกว่ามันแอบไม่ตรงปกนิดนึงครับคือ costume ชุดทำดีอะแต่แอบดีไซเนอร์ตัวที่ ไปเพิ่มอายุเฉยเลยแบบงงๆทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอีกสิ่งที่ผมชอบคือเรื่องราวเอาเข้าจริงน่ะถ้าดูแบบ ใครไม่เคยดูก็พอเข้าใจได้ครับเพราะว่าค่อนข้างจะเปิดเรื่องมาเรียบง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากมากเลยครับคือ มันดูคือแป๊บเดียวรู้เลยอ๋อโอเคเป้าหมายหลักคือไปหาห้องลับ ที่เผ่าเอเลี่ยนโบราณทิ้งไว้นะครับแล้วก็หาตัวลูกสาวเผ่าเอเลี่ยนใส่เลือดเอเลี่ยนมาเปิดประตูไปห้องลับอีกครับคือเรื่องราวมันก็จะ เรียบง่ายแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากซ้อนไม่ต้องไปเล่นเกมมาก่อนก็ออกได้เงี้ยครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับใครที่ คิดว่าจะดูไม่รู้เรื่องเรื่องราวของเรื่องไม่ดูเรื่องนะครับ <laughs> ได้แหละ เรื่องนี้ครับข้อดีหลักๆที่ผมเห็นจากเรื่องนี้ฮะนอกนั้นคือผม ออกมาแล้วแบบกระหัวแกกๆแล้วแบบแอสเรียลถามจริงแต่หลายอย่างในเรื่องนี้ผมก็จะแบบ คือเหมือนผู้กำกับเขาอยากจะใส่ครับอยากจะใส่บางอย่างลงไปอยากใส่จุดสำคัญจุดมันลงไปแต่เหมือนเขาแค่อยากใส่ไงแต่เขาไม่ได้คิดว่าจะให้จบยังไงฮะหลายฉากผมรู้สึกแบบเฮ้ย แบบเอางี้เลยเหรอแบบแล้วง่ายๆงี้เหรอแล้วบางทีแบบคืออย่างนี้ครับ มันมีหลายฉากที่เรื่องนี้ผมว่าจะแอบสับสนและงงมากเพราะว่ามันเล่นง่ายเกินไปครับหลายอย่างมันแอบเล่นง่ายเกินไปจนผมรู้สึกแบบเอ้ยถามจริงเอางี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแบบทำไม่ได้เลยฮะอย่างเช่นอย่างตอนต้นเรื่องอย่างเงี้ย ลิลลี่ครับตัวเอกของเรื่องจะได้ รับการว่าจ้างจากแอตลาสครับให้ลงที่ดาวเพโดล่าเพื่อจะตามหาทีน่านะครับที่เธอ เป็นหนึ่งใน ลูกสาวที่แอตลาสสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าแอตลาสเนี่ยเอาเซลล์เอเลี่ยนที่เหลืออยู่นะครับที่เขาเจอมาเนี่ย สร้าง ทีน่าขออภัยครับใครถ้าทีน่าขึ้นมาครับเพื่อจะให้ทีน่าเนี่ยเป็น เหมือนตัวแทนเอเลี่ยนนะครับเพื่อจะไปเปิดประตูหาห้องลับที่ว่ามีขุมพลังบางอย่างซ่อนอยู่เงี้ยครับ นะฮะตอนแรกลีก็โอเคอ่ะรับงานรับจ็อบมาไปทำใช่ไหมฮะซึ่งไอ้จุดเนี้ยผมโอเคแหละจุดแรกๆเนี้ยผมว่าพอดูได้อยู่นะพอดูเข้าใจเพราะว่าเขาก็ให้เราพยายามเข้าใจบางอย่างของ setting โลกของดาวเพโดล่าอย่างเงี้ยครับ แต่พอถึงบทที่ต้องแปรพักไปอยู่ฝั่งคนดีปุ๊บจู่ๆมันง่ายมากเลยแค่แบบเหมือนจับพลัดจับผลูนิดนึงครับ แล้วลิลลี่ต้อง ติดสอนให้ตามไปกับแก๊งคนดีครับผมเรียกกันนะผมลืมชื่อผมขอโทษ <laughs> แก๊งคนดีผมเรียกนะแก๊งคนดีครับ แล้วพอจากที่รอดไม่ได้ปุ๊บก็คุยกันครับว่าเฮ้ยทีเอ้ยลิลลี่เนี่ยโดนตัวจ้างมาสินะนั้นอ่ะทางใครทางมานะอย่างเงี้ยลิลลี่ว่าไม่เป็นไรหรอกฉันถ้าฉันถามอย่างนี้ใช่ว่าไอ้ร้านก็แบบ แล้วคน พี่คนดีคนนั้นก็แบบอ๋อโอเคนั่นป่ะไปด้วยกันแบบเฮ้ยแบบเฮ้ย what เฮ้ย ทำไมถึงให้เหตุผลแบบนี้คือถ้าเปลี่ยนจากแบบให้ลิลลี่ว่าจริงฉันก็ไม่อยากทำให้ร้านหรอกนะฉะนั้นฉันขอเข้าร่วมกับนายแล้วกัน ก็เนี่ยผมว่าอย่างนี้มันโอเคกว่าไหมไม่ใช่มาแล้วใช้แบบเล่นคำแบบก็แบบอย่างนั้นอย่างนี้กันนะแบบ วันนี้แล้วมันห่างแล้วก็แบบ แล้วคนแบบอ๋อโอเคแบบมัน แล้วมันเข้าใจกันแบบแล้วคนดูแบบอะไร <laughs> แล้วเข้าใจคืออะไรอะไรคือการแล้วเข้าใจแบบว้าวแล้วเนี่ยมันมีอะไรอย่างนี้เยอะมากผมแบบมันเล่นง่ายเกินไปแล้วแบบผมไม่บอกว่ามันเหมือนหาจุดลงไม่ได้มันหาจุดจบของเหตุการณ์นั้นไม่ได้อะเขาเลยพยายามใส่มาแบบตัดจบแบบอะไรนะมันเยอะมันบ่อยมากผมแบบโอ้โหอะไรเนี่ยนี่คือจุดผมปวดหัวกุมขมับกับเรื่องนี้มากนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยผม สุดๆเลยคือเรื่องฉากบู๊แต่ว่าฉากบู๊เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันดีงามอยู่ฉากเดียวจริงคือฉากที่เป็น มันจะมีฉากที่ตัวลิลลี่เนี่ยคือเพราะว่าอุปกรณ์ในการเปิดห้องลับเนี่ยมีอยู่3อย่างคือกุญแจสองดอกและตัวสายเลือดเผ่าเอเลี่ยนนะครับซึ่งไอ ดอกที่สองเนี่ยแหละครับพอไปเก็บแล้วสองปุ๊บนะครับซึ่งเก็บง่ายมากเลยจู่ๆเลยที่รู้อันนี้ก็พอดูถ่ายได้นิดนึงไอตัวเนี้ยคือต้องบอกก่อนนะผมดูแล้วพยายามปิดตาข้างหนึ่งอ่ะ แต่พอรู้ทั้งหมดมันปิดตาข้างหนึ่งไม่ไหวจริงๆปิดตาข้างหนึ่งได้แค่บางฉากครับซึ่งไอฉากผมที่สุดสำหรับผมคือฉากที่การสู้กันในอุโมงค์ที่ไปเก็บกุญแจที่สองนะครับที่จะโดนคนเถื่อนบุกเข้ามาโจมตีครับแล้วแก๊งตัวเอกก็ช่วยกัน สู้ช่วยกันหนีเงี้ยครับ นั่นคือฉากที่มันสุดสำหรับผมและนอกนั้นคือแบบ มันเล่นง่ายเกินไปครับอย่างคืออย่างนี้ครับฉากสุดท้ายเลยผม spoil นะฉากสุดท้ายของ Borderlands เนี่ย มันต้อง epic หน่อยถูกไหมครับแบบลิลลี่พลังมาใช่ไหมหรือแต่คนได้โชว์ power สู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าอะไรเงี้ยปรากฏไม่ฮะมันไม่เทิดแบบลิลลี่ แบบรู้ความจริงแล้วฉันเป็น ลูกสาวของเอเลี่ยนโชว์พลังนิดหน่อยให้ buff เพื่อนเพื่อนกามาเรียปึ๊กปึ๊กปึ๊กลิลลี่จู่ผ้าแบบงงๆแล้วบาเรียหายเพื่อนโดนได้นวด เสร็จปุ๊บลิลลี่ลุกขึ้นมาสู้ต่อตัดภาพทีนึงเพื่อนๆช่วยกันตบตัวร้ายร่วมผมแบบ ว้าว จริงจริงครับจริงมันรู้สึกเลยแบบมัน ตอนสุดท้ายผมไม่รู้ว่า รวมๆถึง10 นาทีเปล่าผมรู้นะตอนสุดท้ายเนี่ย ไอ้ไม่ถึง10 นาทีแต่คือแบบ มันไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำอ่ะคืออุลตร้าแมนแปลงร่างยังไม่ทันเลยเหมือนอุลตร้าแมนโผล่มานี่ เหมือนอุลตร้าแมนโผล่มาแล้วโดนสะบัดให้ต่อยสักสองสามหมัดก่อนแล้วก็ยิงลำแสงสเปเชียลแสงปี๊ดปุ๊บตุ้มจบแบบอะไร <laughs> ยังไม่รู้สึกถึงความเก่งกาจของศัตรูเลยนะศัตรูแต่ตัวผมรู้เลยว่ามันคือบอสอ่ะมันคือบอสของเกมแล้วแบบพี่เล่น ตัดบทกันแบบนี้ <laughs> คือเล่นแบบ ยังไม่รู้สึกถึงความแข็งแกร่งศัตรูเลยครับหรือแบบยังไม่รู้สึก ถึงความเก่งของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเลยแล้วมันตัดจบก่อนเงี้ยผมรู้สึกแบบอะไรเนี่ยอะไรอ่ะแล้วเรื่องความเรื่องแบบคือจะดูเอามันก็มีแค่ฉากเดียวจะดูเรื่องก็เล่นแบบเหมือนหาจุดลงไม่ตัวทำให้แต่ละฉากแอบอุดมด้วยความงงงวยสุดๆจนแบบ ดูรู้เรื่องแต่แบบมันเล่นง่ายเกินจนแบบมันเป็นแต่ความว่า คำถามว่าเอาเฮ้ยเอาอย่างนี้เหรอแล้วบางทีก็บิ้วมาแต่ต้นอ่ะบิ้วมาอย่างโหดเลยแต่จู่ก็จบแบบตัดจบอย่างเงี้ยนี่คืออุปกรรมแห่งการตัดจบที่ <laughs> แบบไม่เข้าใจเลยแล้วน่าเกลียดนิดนึงนะผมแบบ เดี๋ยวบอกว่ารู้สึกเหมือนผู้กำกับเขาหาจุดลงไม่ได้อะเหมือนเขาคิดมาแค่ว่าจะให้เกิดเหตุการณ์อะไรเงี้ยแต่เขาคิดตอนจบของเหตุการณ์ไม่ออกทำให้หลายอย่างมันดูตัดจบแต่ช็อตเยอะเกินไปมากจนผมแบบ อยากจะปิดตาข้างเดียวแต่ผมปิดตาข้างไม่ไหวเรื่องนี้ผมไม่ไหวจริงอยากจะปกป้องนิดนึงแต่ ไม่ไหวเรื่องนี้ผมไม่ไหวจริงนะยิ่งตอนจบอะชัดเลยไม่ใช่ตอนจบเหมือนอยากให้จบแบบลิลลี่บินไปกลางปีกเท่ๆใช่ไหมฮะ แล้วแบบขนาดต้องแบบเอาแค่นี้ก็กลางปีกได้หรออย่างเงี้ยหรอแล้วทำไมถึงฉลองกันล่ะคือ ทำไมไปถึงตอนจบถึงฉลองกันล่ะผมยังไม่หา คือหลายอย่างมันไม่ได้ปูมาให้รู้สึกแบบรู้สึกเพิ่มให้เรารู้สึกอยากยินดีกับตัวละครนะครับหลายอย่างรู้สึกงั้นอ่ะ ยิ่งตัวประกอบที่ชัดเลยผู้ประกอบต่างยังไม่รู้สึกอะไรเลยบางฉากจอบมันพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้แล้วก็ แบบ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลย มันเล่นง่ายเกินครับแบบมันแบบยิ่งฉากท้ายแบบ เหมือนไม่รู้ทำไงดีอยากให้ลี่กาปีกก็เลยหายามหาแสงหนึ่งให้ลี่ไปกาปีกระเบิดพลังเพื่อตัดจบให้ได้อย่างเงี้ยแบบอะไร และน่าสุดก็คือ setting โลกเรื่อง setting โลกครับบางฉากหลายฉากเนี่ยผมรู้สึกมันไม่ไซไฟเท่าไหร่ครับอาจจะด้วยว่า คือถ้าผมจำได้ว่าแลนอ่ะมันคล้ายๆเรื่องราวที่ออกไปทางแบบ โลกหลัง ของคามิเคก็จริงแต่พาหนะค่อนข้างจะไฮเทคล้ำๆถูกไหมครับแต่ในฉากเนี่ยไม่รู้ผมคิดไปหรือเปล่านะอันนี้ผมมาจากเพราะว่าผม เลือนลางหรือไม่ก็ ยังไม่เคยเล่นภาคสามผมเลยอาจจะไม่ค่อยรู้มากนะครับเพราะว่าหลายอย่างที่วัสดุต่างๆเครื่องยนต์ต่างที่เป็นตัวประกอบฉากครับแทนที่จะให้เป็นรถที่ดูที่เป็นรถอนาคตที่ล้ำสมัยแต่เกิดความเสียหายอย่างเงี้ยกลับกลายว่าผมเห็นแต่แบบรถธรรมดาเลยรถเก่าๆรถพังๆมาเรียงๆกัน จนมองแล้วผมรู้สึกเหมือนไซไฟมันเหมือนหนังสงครามไม่ใช่หนัง วันโลกสลายสงครามนิวเคลียร์มากกว่าอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกแบบความเป็นไซไฟนอกจากปืน กับอุปกรณ์ไฮเทคและพาหนะบางอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยเห็นอีกเลยจากฉากเงี้ยรู้สึกฉากมันดึงตรงนั้นไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ครับยกเว้นแต่ว่าไอฉากที่เป็นบาร์ของใน Borderlands เนี่ยโอเคอันเนี้ยผมว่าทำมาได้ดี คือไอจุดที่เขาใส่ใจมันใส่ใจมันก็ใส่ใจดีจริงอ่ะแต่จุดที่เขาเหมือนไม่ค่อยใส่ใจมันก็ไม่ค่อยใส่ใจจนเรารู้สึกคิดตะกดใจบ้างรู้สึกแบบ มันใช่เหรอ อะไรแบบนี้ครับยิ่งปืนอันนี้ผมแอบเคยไปพิเศษเลยคือปืนคือ Borderlands นะปืนมีหลาย type หลายแบบมากนะครับแต่เราเห็นแต่ใช้ bullet นะครับแต่ปืน bullet ก็แบบ กระสุนสายฟ้าอยู่ไหนกระสุนพิษอยู่ไหนกระสุนอื่นๆกระสุนไฟอยู่ไหนไม่มีกระสุนที่เคยเล่นในเกมเลยแบบมีแต่ bullet แบบอะไรครับเนี่ย โอ้ก็คือว่า ถ้า ความรู้สึกผมไงคือไม่แนะนำเลย ผมไม่แนะนำอย่างแรงเรื่องนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่เว้นแต่คุณอยากเอาเงินไว้แต่ว่าคุณรู้สึกเงินเหลือและอยากแบบ รู้สึกว่าชีวิตนี้เราสุขสบายเกินไปรู้สึกชีวิตนี้ผ่อนคลายเกินไปอยากหาอะไรให้งงสมองเล่นก็ไปดูได้ครับแต่ <laughs> ฐานะที่ผมก็ชอบเกมนี้ระดับหนึ่งก็แต่ก็ยังรู้สึกแบบไม่แนะนำอย่างแรงเลยไม่แนะนำมากเพราะว่า มัน หลายอย่างมันเขาขนาดผู้กำกับบอกว่าดูเอามันผมยังรู้สึกดูเอามันไม่ค่อยได้เลยอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ โอ้โหไม่แปลกใจเลยคือเรื่องหนังที่ว่าหนัง104นาทีก็คือบาทชั่วโมงนี้ถูกไหมฮะถ้าทำสัก2ชั่วโมงแล้วเพิ่มบทให้มัน ให้เรารู้สึกผูกพันตัวละครหรือก็เพิ่มบทให้เราเห็นถึงความแข็งแกร่งของตัวละครเห็น พัฒนาการตัวละครบ้างก็ยังดีครับแต่นี่คือไม่มีเลยเพราะแรงไม่มีเลยนะครับ โอเค ระบายแล้วครับ ประชัดโอ้ระบายขนาดนี้ครับระบาย คะแนนผมจะให้ Borderlands นะครับ สามคะแนนแล้วกัน ถ้าจะปาคะแนนผมให้4แต่ผมให้โอเคตามเคยผมเวลาหนังที่จะแปลงมาผมใช้4คะแนน2คะแนนเป็น2ท้ายคะแนนครับก็คือท้ายสำหรับคนไม่เคยดูเนี่ยเคยไม่เคย ท้ายสำหรับคนไม่เคยเล่นเกม3คะแนนคนเคยเล่น4คะแนนแล้วกันครับก็คือ C ลบกับ C นะครับก็ถือว่าเป็น หนังที่ผมพอให้4 3 4บ้างคือด้วย costume setting มันยังโอเคครับแล้วก็บางฉากพอรับได้คือบางส่วนพอให้อภัยได้แต่บางหลายส่วนที่ผมเห็นแล้วรู้สึกไม่ไหวเชียร์ให้อภัยไม่ได้เลยครับก็เลยรู้สึกว่า แต่ที่น่าผิดหวังมากๆเลยครับ แอบเสียเงินครับ <laughs> ดูเอเลี่ยนมากกว่า <laughs> แต่เชื่อว่า แต่ว่าผมไม่ใช่สาวเอเลี่ยนจัดๆก็เลยรู้สึกว่าลังเลจะไปดูเอเลี่ยนเลยเรื่อง Borderlands เพราะว่าเป็นเกมเมอร์เนี่ยนะฮะสุดท้ายสึก <laughs> เรื่องนั้นเดี๋ยวส่วนเอเลี่ยนจะมีไหมเดี๋ยวรอดูก่อนกันครับเพราะว่าผมพอมี เวลาไปดูหรือเปล่าครับเพราะต้องดูด้วยเพราะแต่เรื่องอ่ะผมที่ผมไม่ค่อยได้ไปดูอย่างผมเคยบอกว่ามันเป็นเรื่องของที่ว่า มันเป็นเรื่องของการวางเวลาฉายที่เขาจะ ไม่ค่อยตรงแบบเวลาเลิกงานผมนะครับฉะนั้น เอเลี่ยนขอคิดก่อนนะครับส่วน Borderlands ก็ตามไปนั้นเลยครับไม่ไหวจริงๆกับมันนะฮะก็มาเนี่ยครับบ่นยับเลยฮะเรื่องนี้วันนี้ขอไปจริงที่ถ้าผมอาจจะดูใส่ลมเยอะเกินไปนะครับเพราะว่า อัดอั้นมากอยากระบายออกมาตรงนี้เลยนะครับก็ สำหรับใครที่อยากเรื่องนี้ก็ไม่แนะนำอย่างแรงครับเว้นแต่คุณมีเงินเหลือจริงๆนะครับมีเงินเหลือจริงรู้สึกอยากระบายซับเล่นๆนะครับก็ไปดูได้นะครับแต่ถือว่า หนังห่วยมันแบบโอ้โห ดีอย่างเดียวคือฉากท่อระบายน้ำนะครับตรงนั้นไม่ดีสักอย่างเลยครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ของแรนครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปบ่นแทนนะครับก็ขอจบลงที่นี้ก่อนแล้วกันครับแล้วใหม่บนตบายทุกคนถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างที่จะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Heroes Hub ได้นะครับ เราจะมีวิดีโอรีวิวเกี่ยวกับของเล่นภาพยนตร์หนังสือต่างๆอีกมากมายคนติดตามดูตามป้ายยาตามซื้อตามเล่นตามกันอีกมากมายนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนแล้วพบกันใหม่โบไปนะครับสวัสดีวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ